พิมพ์พิมพ์พิมพ์อยู่เนี่ย
เบิ่ง <laughs> บัดใส่รองเท้ามันกัดออกได้เด้ แต่ใส่หมวกแล้วบ่สามารถที่กัดหมวกออกได้จักสิกัดแนวใด <laughs> เออ
เมียแล้วด้วยสิ เอาคือยางมาเลย
ใส่เสื้อ
คือตัวโต
นะมีฮอดหมวกมีแต่ว่าเสื้อนี่เสื้อนี่เสียอย่างหนึ่งคือมันมีกระดุม ย่านมันกัดติดกระดุมเข้าไปนะโอ้ <laughs> เห็นเศษผ้าเห็นผ้าแบบนี้บ่ได้เลยมันสิกัดอย่างเดียวนะเออ
หมอ
<laughs> หมวกก็หลุดบาด เสร็จเลย
ยังพยายามคือเก่าละดุกดิก
อ่าเสร็จแท้ดุกดิก ถือจับ
โอ้เอาเอาพ่อเอาอันนั้นให้เราเนี่ยอัน กระดูกมันนะ
กระดูก
เออ
ปกติสิปกติสิถือจับทะลกหนังครับแต่อันนี้สิถือจับสวงหนัง <laughs> ดุกดิกสิถือสวมหนังครับโอ้ยเปิดพัดลมให้น้องเนี่ย บ่าวบ่าวยื่นไปเปิดพัดลมให้น้องเนี่ยฮ้อน ก็ว่าอยู่มันคือเศร้า
เนาะเด็ก อ๋อในฟองลิน
อ่าได้ของเหรียญแล้วบาทนี้ อ้าวบ่สนใจไผละบาทนี้ได้ไอ้งาไม้แห้งแล้ว
เล่นได้เพราะสองมือบ่เนาะนี่เนาะ บ่ขาดเครื่อง
ได้ได้งาไม้แห้ง <laughs> ได้งาไม้แห้งแล้วบ่สนใจไผละบาทนี้ อ่า ได้ถือจับใส่เสือแล้ว เสร็จ นี่ เรียบร้อย เอออ้าวเบิ่ง
โอ้ยเท่แล้วว่ะ ใส่หมวกเข้าไปนี่มันเท่ฮักเลยนี่
เบิ่ง
นี่ยังอีกใส่หอดเสือหอดส่งบานนี่
มีฮอดเสือมี
มี
โอ
ฮอดหมวก
ฮอดหมวก
้ย ตายเลยเอ้านี่หอดหมวก
<laughs>
โอ้น่ารักเถอะว่ะ
เออ
ตายละกูมันสิว่าละ คุณน่ะ
ใส่ผิดทาง
<laughs> ได้ฮอดงาไม้แห้งมาเหี่ยน <laughs>
คุณน่ะ กินเข้าไปมึง
อยู่ดีโพดแล้วมีแนวให้เหี่ยน
ด่ามันเป็นตาสั่งเนาะ
เออ <laughs> โอ้ยอดเอาลูกอดเอา อดเอา <laughs>
นี่โคตรเท่เลย
อ่า เป็นได โคตรเท่เลยลูกดิก อ่ากัดเหี่ยนเข้าไป
อุ้ยก็ตาเนี่ย
เออน่ารักเนาะ แต่ใส่ถุงเท้าเข้าไปในแห่งที่งาม
แต่ใส่เรื่อยๆมันก็ต้องชินเด้
อันนั้นเสือเพิ่นว่านั่น
แต่ว่า ส่วนมากสิบ่สิ้นดอกหมาแมวจ้ะเพราะว่ามันใส่เล็บใส่
เพราะว่า
ตีนมันใส่
เพราะว่าไอ้มันมีมันมีพวกที่เขาเลี้ยงแล้วเขาใส่ให้มันนะ ใส่ให้มันเวลาสิออกไปข้างนอกจั่งซี้มันก็ใส่รองถุงเท้าย่างอยู่จั่งซั้นล่ะ คือเสื้อคือกันนี่
เสื้อ
เสื้อนี่ใส่ให้
โคตรเท่เลย
ใส่ให้แรกๆนี่มันกัดกัดอย่างเดียวเลยเสื้อนี่
บัดนี้มันก็ชินเนาะ
บัดนี้มันก็ชินมันก็เสยมันก็บ่สนเฮาใส่ให้มันก็บ่สน
อักนั่น รอว่าฉัน เด็ก
<laughs> อย่าอย่ายุ่งกำลังกิน <laughs> ดึบหนีดึบหนี <laughs> ก็ดึบหนีไปเรื่อย
มันมีเวตามันอีกไง
โอ้ย นี่สิมีแว่นตา
นี่ แล้วนะเวตา
ยังสิมีแว่นตาอีกอยู่
เอามาเบอร์นั้นได้ก็ได้
อ่า ท็อปดุกดิก
ยังไม่ตื่น
ฮะ
อิหยังอีกล่ะรองเท้า โอ้ยมีฮอดรองเท้าบูทบาดนี่ มีฮอดรองเท้าบูท
เฮ็ดหยังให้กันอีก
ใส่เกือบ
สิไปไอ้หาไต่ป่าดูดีกว่าใส่รองเท้าบูทก่อน นี่ ถ้าบ่มีขนมรอนี่อยู่บ่ได้เลยนี่
อืม
<laughs> ขนมรอก็เอาบ่อยู่บัดนี้ อ่าอ่า
โอ้ใส่เกิบบูท
เออ
เด็ก
ใส่เกิบบูทสิไปเที่ยว สิไปไอ้หาปลาขอนกับไอ้โดดุกดีกว่า เมื่อคืนแต่งหน้าให้แดนเซอร์ มื้อนี้มาแต่งโตให้ดุกดิก
โอ้
<laughs> ยามคืนแต่งหน้าให้แดนเซอร์ยามมื้อเช้ามาแต่งโตให้ดุกดิกบาดนี้
แต่ละอันนี่ข่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ย คอมเมนต์ก็แจ้งเกิดเรามาขึ้น
แจ้งเกิดบ่
แจ้งเกิดแจ้งเกิด
แจ้งเกิดให้เป็นไอ้
คนพบ
คนพบตัวตน
คนพบตัวตน
อ๋อสงสัยต้องได้ไป
พัฒนา
อยู่กับบิวตี้แล้ว
จังหวะ
<laughs> พี่เงาะ ค้นพบตัวตน
<laughs>
นี่ เป็นไหนเป็นไหนได้ใส่รองเท้าบูทแล้ว
เดี๋ยวใส่เกือบบูทแล้ว
คักบ่ อืม
ไม่บอกว่ามึงเด็กจัน
<laughs>
เดี๋ยวใส่มันหมวกไป
เออมีหอดหมวกมีหอดเสื้อมีหอด
เอาติดถอนเลยเอา
เอา
รองเท้าเอา บ่โดนดอกถอดบ่ได้ก็ขาดละ
ยังไม่สิค่ะ
อันนี้เป็นของม้าโดยเฉพาะป่ะเนี่ย
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แม่นของหมา
เออ
subscribe ให้ช่องเราด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจทางช่องนะครับผมเนาะ
พูดเลยนะ มันใส่ได้แต่ว่ามันใส่
โอ้ยเบิ่งสุดเนี่ย
ขออนุญาตกดตัวลาไปก่อน
เบิ่งสุดป่ะเนี่ยเอา
อันนี้แฮงแต่ขากแฮง
เบิ่งแต่ละสุดพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่บ่ได้ดอกมันอ้วน
ตั้งแต่มันหน่อยๆมันเสียได้อยู่น่ะนะ
<laughs> ตอนนี้น่ะเบิดเสีย
ไปลดหุ่นเดี๋ยวนี้ดุกดิก
ใส่ได้ ใส่ได้แต่หัวพอดีเลย
เสียดาย ผมเสียดาย
โอ้ยสุดเต็มโตพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยโพดใส่บ่ได้
มึงไปเอาสูทสีขาวมาขึ้นมาให้มันใส่ไหม
เออครับ
จ้ะ
เบิ่งก่อนมีหอดแว่นตาเอาใส่แว่นตาเบิ่งหันมาดุกดิกหันมาพี่
ไปตามหมาติน่ะ ไอ้เนี่ยมันไปทัวร์แล้ว
ถือว่าถือบังคับใส่แว่นตาละบาดนี้อ้า
อ๋อ
โอ้ยเนาะ ดุกดิกว่าโอ้ยเนาะดุกดิกว่า บ่ได้พ้อกันประมาณยี่สิบมื้อครับกลับมารอบนี้ เสร็จเลยเป็นสมเลยดุกดิก
จัดหนักเลย
ถือคัน <laughs> ถือคันเป็นสมเลยครับ
เป็นไงล่ะ
นี่เป็นไหน
มันคืออยู่เลยแต่มันตามันน้อยโพดหามันใหญ่
แม่นมันหน่อย
ใส่เบิ่งกัน
หนามันสิใหญ่ออกกว่านี้อีกเด้ ถ้าสิไปซื้อต้องต้องเอามือวัดวัดหนามันไว้ รอบหน้าก็ซื้อแบบ
ต้องต้องเอาไปให้แมวหน่อยใส่
ต้องซื้อแบบที่มีมีเสือกคล้องนำน่ะนะ เสือกคล้องหัดหัดใส่หูมันไว้
เสื้อตัวนี้ก็ใส่บ่ได้
ใส่ไม้แล้ว
เก็บขยะเนาะ
เรื่องวะมันเป็นนี้ดิ
ใส่ได้อยู่แต่ว่าอาจจะติดกระดูกบ่ได้
เสียบ่ล่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ได้เวลา เพลิดเพลินครับสนุกสนานเฮฮายามมื้อเช้า ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สากล เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ